ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานี M13 Akasaka-Mitsuke แล้วนะครับ ไป Hanzomon line ตัว Z แทน เพราะว่าทางออกเชื่อมกับกินซ่าเนี่ยเขาปิดให้บริการนะครับ นี่มีป้ายบอก มีหน้าทำไมเราถึงหาตัว G ไม่เจอเนี่ยครับเขาติดสติกเกอร์ทับเลยครับตัว G เพราะว่าตอนนี้คือไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนแผนได้นะครับ กรณีแบบนี้นะฮะก็คือ ในเมื่อรถไฟเนี่ยมันมีทางไปได้หลายทาง นะครับ เหมือนกับ จะเดินทางไปที่ที่หนึ่งเนี่ยมันไปได้หลายวิธี วิธีหนึ่งใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนแผน เราจะเดินไป Z นะครับ ตัว Z สีม่วง Hanzomon line เพราะว่าเราดูจากแผนที่แล้วเนี่ยที่ชิบูย่าเนี่ย Hanzomon line ไปถึงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ตัวนี้ไปได้ ก็มาลองเดินกันนะครับ จะเห็นว่าสภาพของสถานี ทางเดินอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ตามตัว Z ไป Hanzomon line 150 เมตร โอ้อันนี้นี่ก็ปิดซ่อมแบบ <laughs> ไลซิ่งอ่ะลงทางนี้ โอ้โห นี่มันเล่น สวนสนุกหรือเปล่าเนี่ย นะครับ นึกว่าอยู่ดิสนีย์ ปึ๊บ กั้นไว้ให้เรา Hanzomon line ลิฟต์ก็มีไม่เป็นไรเราเดินเอานะฮะ มาญี่ปุ่นนี่คือมาเที่ยวสถานีรถไฟ <laughs> ไม่ใช่นะ แต่ว่า เราต้อง ใช้มันนะเป็นเครื่องมือ ในการเดินทางไปแต่ละที่ที่เราจะไปเนี่ยสถานีรถไฟคือเครื่องมือช่วยพาเราไปถึงนะ อีก70 เมตรครับ Hanzomon line นี่ครับ ลงไป 4 กับ 3 นะครับ เราจะไป Z01 ชิบูย่าครับ เราก็ไปขึ้นแพลตฟอร์ม 3 นะครับ แค่นั้นแหละ ที่ออกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอรถไฟนะครับ นั่งไปลง Z01 ชิบูย่าบน Hanzomon line นะครับ ถึงชิบูย่าแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ